โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับช่อง New Family นะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์วันแรกของผมนะครับทุกคนก็เป็นวันแรกอ่ะผมก็เลยอยากทำคลิปอ่ะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงว่าเรียนแล้วมันจะได้ความรู้หรือมันจะ น่าเบื่อหรือไม่น่าเบื่ออย่างที่เราคิดนะครับเห็นบอกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็น่าเบื่ออยู่เนาะเพราะว่ามันต้องเรียนทางไกลบางทีทุกคนก็จะไม่ฟังไง พอบางทีผมก็จะฟังครูไม่รู้เรื่องแล้วก็เสียงซั่วซ่าซั่วซ่าแล้วมันจะ วุ่นวายอะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:40 แล้วเวลาเข้าเรียนของผมก็ประมาณ 9 โมงครับทุกคนรอประมาณสัก10นาทีครับวิชาแรกวันนี้ก็คือวิชาชีวะครับทุกคนวิชาที่ผมชอบง่วงนอนมากเลยวิชานี้ก็ไม่ค่อยตั้งใจฟังนะเวลาเรียน <laughs> แต่วันนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่าการเรียนออนไลน์วันแรกนี้มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวรอเวลาอีกสัก10นาทีกันไปกันเลย ทุกคนก็ได้เวลาเรียนของผมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าห้องก่อนตอนนี้ เข้าห้องเรียน เริ่มเลยนะครับทุกคน อะไรเนี่ย รหัส password ไม่ถูกนะครับ รหัส password อะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อน จำไม่ได้เลย รหัส password อะไรนี่999ตอนนี้เรากำลังเช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเรียนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เรียนแต่ละวิชาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็รอเวลาเรียนวิชาสุดท้ายเท่านั้นก็คือวิชาฟิสิกส์ครับ เป็นวิชาที่ง่วงกว่าวิชาก่อนๆอีกครับทุกคน เพราะเป็นวิชาคำนวณนะครับทุกคน มันจะยากแล้วมันก็คำนวณเยอะแยะมากมาย ผมก็ไม่ชอบคำนวณ ผมไม่ชอบคณิตศาสตร์เอาง่ายๆนะครับทุกคน มันก็จะยากตรงนี้แหละครับที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์ แต่ตอนนี้ผมก็เล่นเกมรอเรียนชั่วโมงสุดท้ายอยู่นะครับผม เป็นเกม GTA นั่นเอง สนุกอยู่นะครับผม แล้วการที่เราเรียนออนไลน์นี่มันก็ ไม่มีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่ แต่เราต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมครับทุกคน ถึงมันจะ ไม่มีมากเท่าไหร่นะครับ ถึงมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็สามารถเรียนออนไลน์ เอ้ย ที่เรียนออนไลน์ได้แล้วนะครับทุกคน ก็ใครมีเครื่องเดียวนี่ก็สามารถได้ ใครมีโน้ตบุ๊กมีคอมก็สามารถเรียนได้หมดครับ ขอให้แต่ว่ามี แล้วก็ อย่าให้เรียนกันทุกคนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความรู้มันตามไม่ทันนะทุกคน อันนี้เป็นสาระ ผมก็ใช้กล้องเว็บแคมกับคอมนะครับผมต่อกันแล้วก็เชื่อมต่อในโปรแกรม Zoom นะครับ โรงเรียนผมนี่ สอนในโปรแกรม Zoom นะครับทุกคน เพราะมันใช้เน็ตน้อย LINE เนี่ยมันก็น่าจะใช้เน็ตเยอะครับทุกคน ถึงมันจะดีก็ตามแต่มันใช้เน็ตเยอะ มันก็เปลืองงบประมาณไปอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้มันก็กินเน็ตไม่มากเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็สำหรับโรงเรียนไหนก็เรียนบ้างแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน โรงเรียนผมก็เพิ่งเรียนวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นการทดลองเรียนวันแรกครับทุกคน ก็ผมก็จะได้เรียนอีก2ครั้ง เอ้ย 2 วัน ก็คือวันมะรืนนี้ แล้วก็น่าจะอาทิตย์หน้าครับทุกคน ได้เรียน3ครั้งครับ แค่นี้แหละ แล้วก็เราก็จะไปเจอกันตอนเปิดเทอมเลยอย่างนี้ อันนี้เป็นการทดลองสื่อออนไลน์ว่ามันจะใช้ได้ไหมว่าเด็กนักเรียนสมัยเนี้ยมันจะ น่าเด็กสมัยนี้ก็น่าจะรู้เทคโนโลยีมากกว่าคนก่อนๆมากเลยเพราะเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันทันสมัยใช่ไหมล่ะครับ มันก็เลย พัฒนาได้เร็วเรียนรู้เร็ว มีสื่อ YouTube มีอะไรต่างๆมากมายครับ มีเน็ต มี Wi-Fi มีเฟซอะไรพวกนี้นะครับทุกคน มันก็เลย เป็นช่องทางในการเรียนออนไลน์ได้ง่ายครับผม ถึงแม้ คนบางคนจะไม่มีโทรศัพท์ แต่ก็เราก็ต้องหาทางแก้หรือหาทางแก้ก็ ไปเรียนบ้านเพื่อนหรือมาเรียนที่โรงเรียนให้คุณครูช่วยแก้ปัญหาอะไรก่อนอย่างเงี้ยครับผม มันก็น่าจะมีทางแก้เสมอนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมไปสักพักก่อนแล้วก็เราไปเจอกันที่วิชาสุดท้ายเลยนะครับทุกคนไปกันเลย ทุกคนผมเล่นเกมจนเพลินไปครับ อันนี้ผมก็เลยเข้ามาช้ากว่า5 นาทีครับทุกคน ผมก็เลยไม่โดนทำงาน อะไรอะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปเรียนก่อนนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อติดตามคลิปในช่องผมต่อไปนะครับผม ก็ผมก็ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เรียนก่อน